ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน รวมพลคนรักเพื่อน 41 จห 34 ปีล่วงผ่าน คิดถึงเขา เราจึงมาหา มากิน มาเม้าท์ มาเล่าความหลัง นกไร้ขน คนไร้มิตร ขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้ พุทธทาสภิกขุกล่าวไว้ เพื่อนเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ล้ำค่า สมัยเด็กเล็ก โลกของความเป็นเพื่อนเกิดง่ายมาก แค่แนะนำตัวเองเข้ามาร่วมกลุ่ม ก็เปิดรับเพื่อนแบบเรียบง่าย ไม่มีพิธีรีตองอื่นใด พอมาสมัยเรียนมัธยม วัยที่โลกมีแต่เพื่อนเท่านั้นที่สำคัญที่สุดจะไม่เรียบง่ายเหมือนกับสมัยเด็กเล็กๆ แต่ไม่มีอะไรที่ซับซ้อน ขอเพียงมีเวลาให้กันและกันเท่านั้น ทุกอย่างจบ อาจทะเลาะกันบ้าง แต่เมื่อหายโกรธ ก็กลับมากอดคอเที่ยวเล่นกันได้เหมือนเดิม รักกันเหมือนโลกนี้ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่มากกว่าความเป็นเพื่อนอีกแล้ว ยิ่งโตขึ้น ยิ่งโตขึ้น ความรู้สึกแบบนี้ค่อยๆเลือนหายไป เริ่มจะเลือกคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนมากขึ้น มองหาใครที่จะเป็นเพื่อนใหม่ โดยมีกรอบที่จะคัดสรรคนมาเป็นเพื่อนมากขึ้น อย่างน้อยมีสไตล์ชีวิตคล้ายๆกัน มีเรื่องราวที่สนอกสนใจเหมือนๆกัน หรือไม่บางคนถึงขั้นต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันเท่านั้น โลกของเพื่อนแคบลงเรื่อยๆ บางคนมีสไตล์ชีวิตแตกต่าง หรือไม่มีประโยชน์ร่วม เป็นเรื่องไร้สาระ เสียเวลาที่จะคบหา โกรธใครสักคนก็หัวปักหัวปำ คล้ายกับชาตินี้ ยากจะคืนดีกันได้ หรือหากจะเป็นเรื่องผลประโยชน์ขัดกัน อาจจะถึงขั้นต้องล้างผลาญแตกหัก ดับดิ้นกันไปข้างหนึ่งก็มี ความเป็นเพื่อนที่เรียบง่ายนั้น ค่อยๆจางหายไป แต่เมื่อวันที่ชีวิตเริ่มเข้าสู่วัยสูงอายุและชรา เหมือนความเรียบง่ายสมัยเด็กนั้นจะวนกลับมา เราจะพบเห็นเสมอว่า คนแก่ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แค่นั่งกินกาแฟร้านเดียวกัน มีเรื่องคุยกันได้ตั้งครึ่งค่อนวัน เล่าถึงวันเก่าๆ เรื่องราวของลูกหลาน แลกเปลี่ยนกัน ช่วยเหลือเอื้ออาทรกัน โดยไม่ถือชั้นวรรณะ เอ็งจน ข้ารวย ข้าเคยมีตำแหน่งใหญ่โต ไม่เอาอะไรแบบนั้นมาปิดกั้นความสัมพันธ์อีกแล้ว เมื่อไม่มีกรอบนั้นของชีวิต ความเป็นเพื่อนก็เกิดขึ้นง่าย มิตรภาพก็ตามมา ไม่มากเรื่อง ไม่มากความ ไม่มีกรอบขังตัวเองให้ห่างจากคนอื่น สนุกสนานเฮฮากับเพื่อนร่วมรุ่นได้ เราจึงได้ใช้ชีวิตในวัยเด็กที่เรียบง่ายนั้น กลับคืนมา การที่คุณไปร่วมงานเลี้ยงรุ่น งานคืนสู่เหย้าของโรงเรียนเก่า สถาบันเก่า แสดงว่าคุณได้ให้คุณค่าและความหมายของความเป็นเพื่อนได้สมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มเพื่อนๆที่ฟอร์มงาน แต่งตั้งกันเป็นคณะกรรมการ เพื่อทำหน้าที่เตรียมงาน คอยประสานงาน คอยโทรหาตามเพื่อนๆไปร่วมงาน สรรหาสารพัดกลยุทธ์ทางการตลาด มาเพื่อการปลุกเร้า เชิญชวนให้เพื่อนไปร่วมงานกันให้ได้เยอะๆ ขอถามว่า พวกกรรมการเหล่านั้นได้อะไรตอบแทนบ้าง นอกจากความเหนื่อย เปลืองตัว เปลืองเวลา โดนเพื่อนบ่น ไม่ไปหรอก งานรุ่นอะไรนั่น มันเป็นเรื่องของเด็กๆ เราโตแล้ว หน้าที่การงานก็มากมาย มีเรื่องที่สำคัญกว่าตั้งมากมายก่ายกอง ไม่ต้องมาชวน ไร้สาระ ว่าไปโน่น ทั้งหลายทั้งปวง พิเคราะห์แล้ว มันจะน่าเสียดายมาก ถ้าคุณคิดแบบนั้น เพราะคุณกำลังสูญเสียช่วงที่ดีที่สุดของชีวิตไป ด้วยน้ำมือของคุณเอง เวลาแห่งการเลี้ยงรุ่นทำให้เราได้นึกถึงอดีตที่ผันผ่าน ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันเป็นเวทมนต์หรืออะไรสักอย่าง ที่ทุกเรื่องราวจะพรั่งพรูออกมา เหมือนก๊อกน้ำของวันเวลาแตกทลายลง เรื่องที่เคยสุข ก็ยิ่งสุขกว่า เมื่อนึกย้อนเรื่องนั้นมาพร้อมกัน เรื่องทุกข์ เรื่องเศร้า เรื่องโดนดุ โดนตี โดนทำโทษ ถึงวันเลี้ยงรุ่น เรื่องเหล่านั้นกลายเป็นเรื่องเฮฮา ขำกลิ้ง เก็บมาอำได้ไม่รู้จบ ทั้งที่ตอนนั้นกว่าจะผ่านมาได้แทบปางตาย เพราะเหตุนี้หรือเปล่า โลกเราจึงมีงานเลี้ยงรุ่น วันนี้ วันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 เวลาตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นมา พวกเรา ชาวจอหอ 41 รุ่นผู้กำกับหาย รุ่นนี้ จัดงานเลี้ยงรุ่น ณ ออโรร่า เขาใหญ่ ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เพราะเพื่อนคือสิ่งมีชีวิตที่แสนมหัศจรรย์ จะปั้นแต่งขึ้นมาเองก็แสนยาก โรคเพื่อนเป็นแล้วเป็นเลย รักษาไม่หาย ลาออกไม่ได้ รักเพื่อนตลอดไป รักเพื่อนตลอดไป ตลอดไป